สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกันยามมื้อแลง ปกติสิแต่ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงบ่ค่อยนั่น ยามมื้อแลงก็บ่ค่ำปานใดดอก 5 โมงกว่า คลิปเรียว ตอนที่เฮาบ่ทันได้ผ่านโฆษณานี่พี่น้อง ให้ส่งไปโลด ส่งหลายๆ แต่มื้อใดหมู่เจ้าสิผ่านโฆษณาไปแล้ว ยอดสะสม ก็คือเขาสิคิดเงินให้ มีคลิปหลายได้หลาย ฟังมาจากกูรูท่านหนึ่ง เขาแนะนำมา เราก็แนะนำต่อไป แนะนำต่อไป ใครอยากได้เงินเยอะๆ ก็ส่งคลิปเยอะๆ มื้อใดสิผ่านโฆษณาเรียว นั่นละ ยอดหมู่เจ้าส่งไป 1,000 1,000 คลิป ก็ต้องได้หลาย คันผู้ใดส่ง 500 คลิป ย่อมได้น้อยกว่า 1,000 แม่นบ่ คือหลายแฮ่งดี นั่นละ มื้อโฆษณาผ่านนั่นล่ะ เขาสิคิดเงินให้ มีคลิปหลายได้หลาย แค่นี้แหละพี่น้อง มาบอกแค่นี้ละจ้า